เพื่อนๆเคยเห็นหนูที่มีขาคล้ายจิงโจ้ไหมครับ ในทะเลทรายที่แห้งแล้ง หนูขนาดเล็กที่ชาญฉลาดได้ปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย นี่คือหนูเจอร์บัว สัตว์เล็กที่น่าสนใจ หนูเจอร์บัว เป็นสัตว์ที่มักอาศัยอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งของเอเชียหรือแอฟริกา โดยเฉพาะในทะเลทราย มันโดดเด่นด้วยขาหลังที่ยาวและแข็งแรง ทำให้มันสามารถกระโดดได้ไกลถึง 3 เมตร และนี่คือวิธีการหลบหนีจากนักล่า หนูเจอร์บัว เป็นสัตว์ที่กระตือรือร้นในตอนกลางคืน มันหลบอยู่ในที่มืดและเย็น เพื่อหลีกเลี่ยงจากความร้อนในช่วงกลางวัน ในทะเลทรายที่ขาดแคลนน้ำ หนูเจอร์บัวมีวิธีพิเศษในการรักษาความชุ่มชื้น โดยมันดื่มน้ำจากพืชไปเก็บไว้ในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันสร้างที่อยู่อาศัยในหลุมใต้ดิน เพื่อหลบจากความร้อนและภัยจากนักล่า การขุดหลุมเป็นทักษะสำคัญในการเอาชีวิตรอดของมัน ด้วยทักษะการกระโดดที่ยอดเยี่ยม หนูเจอร์บัวจึงเป็นหนึ่งในนักวิ่งที่เร็วที่สุดในทะเลทราย มันสามารถหลบหนีได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้จะตัวเล็กแต่หนูเจอร์บัว คือหนึ่งในนักเอาชีวิตรอดที่เก่งกาจที่สุดในทะเลทราย